รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเตรียมที่จะประชุมทูตไทยทั่วโลกนะคะจะมอบภารกิจให้มีการชี้แจงต่อนานาชาติให้รู้ว่าสิ่งที่กัมพูชาเนี่ยปล่อยข้อมูลออกมาต่างๆเนี่ยเป็นการโจมตีข้อมูลปลอมข้อมูลเท็จทั้งนั้นขณะเดียวกันค่ะไทยก็ยืนยันว่าทหารกัมพูชาที่ถูกควบคุมตัวอยู่นั้นทางการไทยเราดูแลอย่างดีค่ะเป็นการแถลงช่วงบ่ายที่ผ่านมานี้นะคะทางด้านนายมาริษ
เขาอย่างดีนะครับเป็นไปตามสัญญาที่เรายึดถือแล้วก็เป็นไปตามหลักการกฎหมายระหว่างประเทศ
เสงี่ยมพงษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ บอกว่าวันที่ 7 สิงหาคมนี้จะประชุมกับสถานเอกอัครราชทูตทั่วโลกมอบภารกิจให้เดินหน้าชี้แจงข้อเท็จจริง
ก็ ICRC เองก็จะได้เห็นภาพที่ชัดเจนว่าเราปฏิบัติตาม commitment
ตอบโต้สงครามข่าวสารจากกัมพูชามุ่งเน้นตอบโต้ทุกระดับทุกเวทีทุกด้านด้วยนะคะเพื่อแสดงให้นานาชาติเนี่ยเห็นว่าไทยเราต้องการแก้ไขปัญหาอย่างจริงจังและจริงใจภายใต้กรอบทวิภาคีและกฎหมายระหว่างประเทศที่มีอยู่ส่วนกรณีที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสารสนเทศกัมพูชากล่าวหาบอกว่าไทยเนี่ยวางแผนลอบสังหารสมเด็จฮุนเซนแล้วก็นายฮุนมาเน็ตยืนยันว่าข่าวนี้
ที่เรามีต่อ
fake news ไม่ใช่ข่าวจริงเป็นข้อกล่าวหาที่ขาดการไตร่ตรองค่ะมีเจตนาเพื่อใส่ร้ายไทยไม่สร้างสรรค์ซึ่งกระทรวงการต่างประเทศประท้วงไปยังกัมพูชาแล้วค่ะ
កាលពីថ្ងៃទី28ខែឧសភាកន្លងទៅ។
เราไม่ได้เคยคิดไปถึงขนาดนั้นเลยแล้วเราไม่เคยมีความคิดประเภทนั้นนะครับอันนี้เป็นการกระทำที่ไม่สอดคล้องกับกฎหมายระหว่างประเทศรวมทั้งไม่สอดคล้องกับกฎบัตรของสหประชาชาติซึ่งไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการแล้วเราก็ไม่เคยทำในสิ่งที่ไม่เป็นไปตามกลไกของหรือเป็นการไม่ได้ทำอะไรที่อยู่นอกเหนือจากกฎบัตรสหประชาชาติหรือ international laws เลย
และจากข่าวปลอมต่างๆที่ออกมาจากฝั่งกัมพูชาทางคุณมาริศบอกว่าได้ใช้โอกาสที่ได้หารือกับรัฐมนตรีต่างประเทศของมาเลเซียในฐานะที่มาเลเซียเป็นประธานอาเซียนขอให้ช่วยกำราบหน่อยเถอะว่ากัมพูชาเนี่ยปลอมนะมีการปล่อยข่าวเท็จมาโดยตลอดเลยนี่เป็นการทำผิดข้อตกลงระหว่างประเทศครับ
มีการใช้ สงครามข่าวสารมากขึ้นก็ฝากท่านรัฐมนตรีฮัสซานของมาเลเซียช่วย หาทางที่จะ กำราบหรือทำให้ทางฝ่ายกัมพูชาลดทอน การใช้สงครามข่าวสาร ให้น้อยลงหรือไม่จริงๆก็ควรคือไม่ควรใช้เลยนะครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ มันทำให้เกิดความเข้าใจผิดและไม่ทำให้ความคืบหน้าของ ให้การเจรจา GBC เนี่ยมันเป็นไปในทิศทางที่ดี
ขณะเดียวกันกระทรวงการต่างประเทศและกองทัพบกครับนำเจ้าหน้าที่จากสำนักงานภูมิภาคคณะกรรมการกาชาดระหว่างประเทศหรือว่า ICRC ประจำกรุงเทพเข้าเยี่ยมทหารกัมพูชา 18 นายที่ถูกกองทัพไทยคุมขังในฐานะเป็นเฉลยศึกเนี่ยนะครับการเข้าเยี่ยมครั้งนี้เป็นไปตามขั้นตอนปกติของหน่วยงาน ICRC ไม่ใช่การเข้าตรวจสอบตามข้อเรียกร้องของฝ่ายกัมพูชา คือเขาก็ไปปล่อยข่าวเท็จอีกว่าทหารกัมพูชาโดนทรมานโดนซ้อมเหล่านี้นะครับวันนี้ก็เลยพาไปเห็นกับตาเลยเจ้าหน้าที่ ICRC ก็พูดคุยกับทหารกัมพูชาที่ถูกคุมขังอย่างอิสระโดยไม่มีข้อจำกัดเรื่องเวลาแล้วมีการตรวจสุขภาพของเฉลยศึกทั้ง 18 นายนี้ด้วยแล้วเจ้าหน้าที่ของ ICRC เนี่ยนะครับก็มีการมาตรวจสอบทุกอย่าง
ค่ะ
เพื่อเป็นการยืนยันว่าไม่ได้มีการซ้อมทรมานหรือการปฏิบัติที่ไม่เหมาะสมตามที่กัมพูชาเขากล่าวหาเรามาครับ
ใช่ค่ะนอกเหนือจากนั้นคุณผู้ชมคะการหารือภายใต้กรอบ GBC วันนี้ถือว่าเป็นการประชุมวันที่2นะคะของฝ่ายเลขานุการโดยฝ่ายไทยได้เสนอประเด็นสำคัญในร่างเอกสารสนับสนุนการปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงให้ฝ่ายกัมพูชาพิจารณาโดยมีบางประเด็นที่2ฝ่ายสามารถเจรจาบรรลุผลเบื้องต้นกันได้แต่ว่าบางส่วนยังต้องปรับปรุงเพิ่มเติมค่ะก่อนเสนอเข้าที่ประชุมคณะกรรมการ GBC ในวันที่ 7 สิงหาคมนี้ก็มั่นใจว่าทั้งสองฝ่ายจะบรรลุข้อตกลงร่วมกันขณะเดียวกันวันนี้นะคะในที่ประชุมครม.คุณภูมิธรรมเวชยชัยรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีมีข้อสั่งการให้ดำเนินคดีตามกฎหมายกับผู้นำกัมพูชาที่ใช้กำลังทหารและอาวุธยุทโธปกรณ์รุกรานอธิปไตยของไทยจนเกิดความสูญเสียแก่ชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนคนไทยซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างร่างคำฟ้องเอาผิดทั้งทางแพ่งและอาญาภายใต้กรอบกฎหมายระหว่างประเทศค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ